มะละกอที่ปลูกลงหลุมนะครับ ที่นี้เกิดจาก เชื้อรา โคนเน่า อันนี้มันอาจจะ สองสาเหตุก็คือเริ่มจากการให้น้ำที่ เยอะเกินไปนะฮะ แล้วมันพอให้น้ำเยอะเกินไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิด เชื้อราที่โคนนะครับ ถ้าเราไม่ป้องกันเชื้อราที่โคนนะครับ หรือใช้จุลินทรีย์พวกไตรโคเดอร์มา จุลินทรีย์ช่วยนะครับ มันก็จะทำให้ลุกลาม เข้าสู่ราก ก็ในสุดก็ตายได้นะครับ ก็ วิธีแก้ก็คือการให้น้ำ ที่ พอดีนะครับ อย่าให้น้ำแฉะฉ่ำเกินไปที่โคนต้นนะครับ แล้วก็ใช้จุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มา ผสม น้ำราด บริเวณโคนในช่วงแรกในก่อนปลูกนะครับ